ชีวประวัติ ปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋งเสนอ ตอนที่ 9 เรื่อง การเดินทางระหว่างเชียงราย พะเยา ลำปาง และเชียงใหม่ เนื่องจากอากาศทางภาคเหนือเป็นสัปปายะสำหรับหลวงปู่ ดังนั้น ในการบำเพ็ญภาวนา ท่านจึงจาริกไปทางภาคเหนือ โดยอยู่ตามป่าตามเขา แถวจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง เชียงใหม่เป็นส่วนมาก ซึ่งท่านสามารถเล่าถึงภูมิประเทศของแต่ละท้องที่ได้อย่างละเอียด ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างเช่นตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน ท่านเคยมาเที่ยวบ้างเป็นครั้งคราว ไม่เหมือนสี่จังหวัดดังกล่าว ซึ่งท่านได้จาริกไปหลายๆครั้ง บางแห่ง ก็อยู่จำพรรษา บางแห่ง ก็พักบำเพ็ญภาวนา เฉพาะฤดูแล้ง แห่งละ3 วันบ้าง 7 วันบ้าง 15 วันบ้าง 1 เดือนบ้าง การจาริกธุดงค์กรรมฐานของหลวงปู่แหวนนั้น ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคนานับประการ ซึ่งศิษยานุศิษย์ผู้ที่เคารพนับถือในองค์หลวงปู่ ควรจะถือเอาองค์ท่านเป็นเนติแบบอย่าง ในการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยถือเอาเหตุการณ์ของท่านที่ประสบในแต่ละครั้งที่ท่าน ได้เดินทางไปมา เป็นเครื่องปลุกปลอบประโลมจิตใจได้บ้าง ในเมื่อเราไปประสบเหตุขัดข้องเข้าเช่นนั้นบ้าง ก็จะไม่ต้องเสียใจว่าตนเองต้องประสบแต่ความทุกข์ความยาก แท้จริง ครูอาจารย์ที่ท่านบำเพ็ญมาแต่การก่อน ท่านได้ประสบความทุกข์ยากมาหาน้อยไม่ กว่าท่านจะได้เป็นปูชนียบุคคล ให้เราได้กราบไหว้บูชา มีชีวิตรอดมาอบรมสั่งสอนพวกเรา ศิษยานุศิษย์ก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจ มัวเมาปล่อยกาลเวลาให้ล่วงเลยไป ถึงจะมีอุปสรรคบ้างในการทำความดี ก็ควรที่จะพยายามฝ่าฟันให้พ้นไปด้วยดี สมกับที่เราเป็นคนที่มีครูอาจารย์เป็นแบบอย่าง ซึ่งก็ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามมาได้ ด้วยความมานะพยายามดังตัวอย่างต่อไปนี้ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่เดินทางจากเชียงรายเพื่อจะไปลำปาง เดินทางมาถึงพะเยา พักอยู่ที่พระเจ้าหลวง 3-4 วัน เพื่อพักผ่อนให้มีกำลัง ขณะที่พักอยู่นั้น ได้มีข่าวว่ารถลากไม้จากพะเยา จะไปลำปางเห็นว่ารถเขาจะไปทางที่จะไปพอดี จึงขอโดยสารไปกับรถเขาด้วย ซึ่งคนขับรถ ก็แสดงความเอื้อเฟื้อนิมนต์ให้ไปกับรถเขา รถออกจากพะเยาไปถึงอำเภองาว รถติดลมขึ้นไม่ได้เพราะเป็นเดือน 7ฝนตกชุก พวกเขานิมนต์ให้พักอยู่กับเขาก่อน ต่อเมื่อเอารถขึ้นจากลมได้แล้วจึงค่อยเดินทางต่อไป แต่หลวงปู่ไม่พักอยู่กับพวกรถได้กล่าวขอบใจเขาแล้วบอกกับเขาว่า จะค่อยๆเดินไปก่อน จะไปพักหมู่บ้านข้างหน้า ขณะที่เดินทางมานั้นฝนก็ตกพรำๆตลอดเวลา พอตกเย็นถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เข้าไปอาศัยพักที่ศาลาใกล้หมู่บ้าน วันรุ่งขึ้นฉันเสร็จแล้วเดินทางต่อไป สมัยนั้นถนนระหว่างลำปางพะเยาเป็นทางรถลากไม้ ในฤดูฝนรถหยุดลากไม้เพราะติดลมลากไม้ไม่ได้ ดังนั้นทางจึงเดินลำบากเพราะต้องผ่านลำธาร ผ่านซอกเขา ป่าเป็นป่าดงดิบ พวกทากมีอยู่ทั่วไป วันนั้นเดินทางมาถึงศาลเจ้าพ่อประตูผา ก็พอดีพบค่ำ จะไปหาที่พักที่อื่นก็ไม่ทัน เพราะเป็นเวลาพบค่ำแล้ว จึงอาศัยนอนบนศาลเจ้าพ่อประตูผานั่นเอง สมัยก่อนเขาสร้างเป็นตัวเรือนไม้ใหญ่ พอที่คนจะขึ้นไปนอนบนนั้นได้ ใช้ผ้าอาบน้ำปัดไม้ที่พื้นออกหมดแล้ว ปูผ้าอาบกลางกลด ออกไปหาสงน้ำที่ฐานแถวใกล้ๆซึ่งมีอยู่ทั่วไปเพราะเป็นฤดูฝน เวลากลางคืนเงียบสงัดดี ใช้ผ้าสังฆาติหนุนศีรษะต่างหมอนเวลานอน เมื่อหยุดพักหายเหนื่อยดีแล้วไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ เดินจงกรมบ้างนั่งบ้างสลับกันไป เวลากลางคืนพวกเสือมาร้องแถวใกล้ๆที่พักเสียงเป๊บเป๊บ ซึ่งแต่ละตัวที่ร้องไม่ใช่ตัวเล็กๆมันสามารถกินวัวได้อย่างสบาย มันร้องกันเป็นทอดๆประเดี๋ยวตัวนั้นร้องประเดี๋ยวตัวนี้ร้อง คล้ายๆคนเรากูรับกันอย่างนั้นเอง แต่ไม่ไกลจากที่พักนัก พอตกดึกอากาศเย็นมากนอนไม่ค่อยหลับ พอสว่างได้อรุณ ก็ออกเดินทางต่อไป ตกบ่ายรู้สึกอ่อนเพลียมาก หนักศีรษะคล้ายจะเป็นไข้ รวบรวมกำลังเดินต่อไป จะพักก็ไม่ได้เพราะอยู่กลางป่าเขา ไม่มีหมู่บ้านเลย เดินได้ประมาณ2 ชั่วโมง รู้สึกอ่อนเพลียมาก อาการไข้เริ่มปรากฏชัด ขารู้สึกว่าจะก้าวต่อไปไม่ไหวอ่อนไปหมด จึงแวะเข้าใต้ร่มไม้ข้างทาง วางกลดวางบาตรแล้วก้มตัวลงนอนหลับไปโดยไม่รู้สึกตัวเพราะพิษไข้ ช่วงเวลาที่หลับไปนั้นนานเท่าไหร่ไม่อาจรู้ได้ มารู้สึกตัวเอาก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงดังสู้สู้ ของลมพัดยอดไม้ เสียงฟ้าคะนองฟ้าแลบแปลบปลาบอยู่ทั่วไป มองไปบนท้องฟ้ามีเมฆดำทะมึนเต็มท้องฟ้า ลมก็พัดโชกแรง เสียงคำรามของฟ้าก็ร้องถี่ขึ้น ดูทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่บีบรัดเข้ามาทุกที อาการไข้ก็ยังไม่ส่าง ฝนก็เริ่มลงเม็ดห่างๆ จะกางกลดก็สู้ลมพัดไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปหลบลมหลบฝนอยู่ที่ไหน ดูเหมือนจะหมดหนทางแก้ไขเอาทีเดียว เมื่อไม่มีทางที่จะหลบหลีกลมและฝนได้แน่แล้ว จึงรวบรวมกำลังกายลุกขึ้นนั่งสมาธิ ตั้งสัจจาธิษฐาน อ้างเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ อ้างถึงบุญบารมีของตน ที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่บวช มาด้วยดีว่า ข้าพเจ้าบวชอุทิศต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจะไปยังลำปาง เกิดอาการไข้หมดกำลังที่จะไปข้างหน้า ถ้าบุญบารมีของข้าพเจ้ามีอยู่จะได้บำเพ็ญพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์แล้ว ขอฝน อย่าได้ตกลงมาตรงที่ข้าพเจ้านอนอยู่นี่เลย และแผ่เมตตาต่อเทพารักษ์อธิษฐานบอกกล่าวแก่เขาว่า ข้าแต่เทพารักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนนาคครุฑ ผู้มีอำนาจทั้งหลายก็ดี วันนี้ ข้าพเจ้าจะเดินทางไปยังจังหวัดลำปาง มาป่วยอยู่กลางป่าหมดกำลังที่จะไปข้างหน้า ขอให้ท่านทั้งหลายอาศัยความเอ็นดูข้าพเจ้า ขอได้โปรดบันดาลด้วยอำนาจฤทธิ์ของตนให้ฝนซึ่งกำลังจะตกลงมานี้ เว้นตรงที่ที่ข้าพเจ้านอนอยู่นี้ ขอให้เปลี่ยนทิศทางไปเสียทางอื่น การที่จะห้ามฝนไม่ให้ตกนั้นไม่ใช่ฐานะ แต่ขออย่าได้ตกลงมาตรงที่ข้าพเจ้านอน ขอให้ผ่านไปทางอื่น เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วทำจิตให้แน่วแน่ แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั่วจักรวาลไม่มีประมาณ เป็นที่น่าอัศจรรย์ ขณะที่ฝนกำลังลงเม็ดถี่โดยลำดับนั้น ได้เกิดมีลมพัดมาอย่างแรง จนทำให้ต้นไม้ลู่เอ็นไปตามทิศทางของลม ด้วยความแรงของลมที่พัดมานั้นสามารถทำให้ฝนเปลี่ยนทิศทางไปโดยฉับพลัน ฝนตกห่างจากที่อยู่ไปประมาณหนึ่งเส้น วันนั้น ฝนตกอยู่นานพอสมควร พอฝนหายแล้วอาการไข้ก็ยังไม่ส่าง จึงล้มตัวลงนอนต่อไป โดยไม่ได้กางกลด มารู้สึกตัวอีกที ก็เป็นเวลากลางคืนเสียแล้ว รู้สึกว่าเนื้อตัวเปียกชุ่มหมด อาจเป็นเพราะยุงกัดหรือเหงื่อออกหลังจากส่างไข้ก็ไม่ได้สนใจ แต่รู้สึกว่าตัวเบากระหายน้ำ จึงเอากาน้ำไปตักน้ำ กรอกน้ำใส่กาเต็มแล้วกลับมาที่อยู่ ก่อนออกเดินทางทำจิตใจสงบแล้วแผ่เมตตาไปก่อน ปรากฏว่าวันนั้นเดินทางมาได้โดยปลอดภัย ไม่ปรากฏมีสัตว์ร้ายอะไรมาปรากฏให้เห็น ในระหว่างเดินทางเลย หลวงปู่แหวนเล่าว่าการเดินทางคนเดียวนั้น รู้สึกสะดวกสบายหายกังวล ไม่เหมือนไปกันเป็นหมู่เป็นคณะ มีแต่เรื่องกังวล ในที่บางแห่งเพื่อนๆจะไป เราอยากอยู่เราจะไปเพื่อนๆจะอยู่ไม่ค่อยจะพร้อมกัน สู้ไปคนเดียวไม่ได้ อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ ไม่มีเครื่องวิตกกังวล ไม่ต้องพูดจากับใครๆเดินทางคนเดียวเวลาคับขันจิตก็เป็นสมาธิได้ดี สติปัญญาเป็นเพื่อนสองเสมอในการเช่นนั้น เดินไปภาวนาไปเช่นนี้บางครั้งจิตสงบอยู่ได้นาน ความวอกแวกแส่ไปกับอารมณ์ภายนอกตามนิสัยของจิตไม่ค่อยมี เพราะอันตรายมีอยู่รอบด้านเช่นนั้นชีวิต จึงฝากเป็นฝากตายอยู่กับสติ การเดินทางในที่ที่มีอันตรายเช่นนั้น เปรียบเหมือนการเข้าสู่สงครามของทหาร ถ้าไม่คอยระมัดระวัง สติสัมปชัญญะไม่มีไม่ช้า ทหารผู้นั้นจะต้องถูกข้าศึกทำร้ายเอาอย่างแน่นอน การบำเพ็ญภาวนา อยู่ในสถานที่ที่มีอันตรายเช่น มีสัตว์มีเสือมีงูมีช้าง มีหมีอยู่ใกล้ๆนั่นแหละสติมันตื่นอยู่ทุกเมื่อ มันกลัวอาจารย์เสืออาจารย์ช้าง อาจารย์งูอาจารย์หมี จะมาทำอันตราย มันจึงตื่นตัวอยู่เสมอ คำว่าตื่นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตื่นกลัวแบบกลัวสัตว์กลัวเสือ มันจะมาทำอันตรายเอาแต่ความหมายว่าตื่นอยู่ด้วยธรรมเช่น เราเจริญธรรมะข้อมรณานุสติ จิตมันจะค้นคิดหาอุบายทางปัญญาอยู่เฉพาะเรื่องนั้นๆไม่ส่งออกไปรับอารมณ์ภายนอกอย่างอยู่ในที่ทั่วๆไป เวลาจิตสงบในสถานที่เช่นนั้นจึงอยู่ได้นาน อุบายการพิจารณาก็แยบคาย แม้ขณะเดินจงกรม เวลาจิตรวมก็สามารถยืนอยู่ได้โดยไม่ล้มหรือส่วนเซ อยู่ได้นานเท่าที่จิตจะถอนออกจากสมาธิ เพราะเหตุนั้นจิตในสภาพเช่นนั้น จึงองอาจกล้าหาญ มีกำลังมีอำนาจคุ้มครองตัวเองได้ แม้เวลาน้อมจิตแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงมีอำนาจโน้มน้าวจิตใจของสัตว์ให้เกิดมีความเมตตาต่อกันและกันได้การเดินทางนั้น จะเอาอะไรแน่นอนกับการขบการฉันนักก็ไม่ได้ ไปในที่บางแห่ง ก็ได้พอฉัน ในที่บางแห่งก็ไม่พอ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเป็นอยู่ของประชาชน ในท้องถิ่นนั้นๆ ไปบิณฑบาตในที่บางแห่ง อาจได้เฉพาะข้าวเปล่า บางแห่ง อาจจะได้ข้าวกับเกลือ บางแห่งอาจจะได้ข้าวกับพริก บางแห่งอาจจะได้ข้าวกับน้ำอ้อย ได้มาอย่างไรก็ฉันอย่างนั้นเพื่อผ่อนบรรเทา ความหิวของธาตุขันธ์ จะฉันเพื่อความอิ่มหนำสำราญนั้นไม่มี นอกจากจะผ่านเข้าไปในบ้านในเมืองซึ่งก็นานแสนนาน อดบ้างอิ่มบ้าง พอได้พยุงธาตุขันธ์ให้ทรงตัวอยู่ต่อไป ครั้งหนึ่ง หลวงปู่เดินทางจากพะเยาจะไปยังจังหวัดลำปางเช่นกัน แต่การเดินทางในครั้งนั้นได้เดินจากพะเยาเลียบกวานพะเยาไป เดินตัดข้ามดอยหมู เส้นทางดังกล่าวนี้ไม่มีถนนแต่เป็นทางเดินเท้า เพราะภูมิประเทศแถบนั้นเป็นป่าเขา มีเทือกเขาสลับซับซ้อน การเดินทางของหลวงปู่แหวนในครั้งนั้นเดินทางมาตามเส้นทางนี้ เดินทางมาได้จนเวลาเย็น ถึงศาลาที่พักกลางป่า ซึ่งมีผู้สร้างไว้สำหรับคนเดินทาง จะได้เข้าพักอาศัย ในเวลาเดินทางมาถึง เพราะระหว่างนั้นยังไม่มีหมู่บ้าน ถ้าถึงเวลาบ่ายใกล้เย็น ผู้ที่เดินทางจะไม่เดินทางต่อไปอีกเพราะกลัวพวกสัตว์ป่าเช่นพวกเสือพวกหมี จะทำอันตรายเอาระหว่างเดินทาง เพราะเหตุนั้นเขาจึงสร้างเป็นศาลาพักไว้สำหรับคนเดินทาง เพื่อจะได้อาศัยหลับนอนเมื่อเดินทางมาถึง วันนั้นหลวงปู่แหวนเมื่อเดินทางมาถึงศาลาดังกล่าวเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วจึงเข้าพักที่ศาลานั้น ภายในศาลานอกจากจะทำเป็นรั้วล้อมรอบแล้วยังมีเตาไฟและฟืนไว้ด้วย สำหรับก่อไฟผิงเวลากลางคืน ในป่าดงดิบเช่นนั้น ถึงแม้จะเป็นฤดูแล้งแต่พอตกกลางคืนอากาศหนาวเย็นมาก ต้องก่อไฟผิงพอบรรเทาความหนาวเย็นได้บ้าง หลวงปู่เล่าว่าวันนั้น เมื่อไปถึงต้องรีบอาบน้ำค่ำลงก็ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วนั่งภาวนาจนดึกจึงพักจำวัด เวลากลางคืนได้ยินเสียงเสือร้องอยู่รอบๆศาลาที่พัก พวกเสือนั้นชำนาญในการร้องทำเสียงเลียนแบบพวกสัตว์ป่าต่างๆเช่นพวกกวางพวกเก้ง เสือสามารถทำเสียงเลียนแบบได้เหมือนมากดังนั้นบางครั้งพวกกวางพวกเก้ง เมื่อได้ยินเสียงเสือร้องเลียนแบบนึกว่าพวกของตัว เดินเข้าไปถูกเสือจับไปกินเสียก็มาก คืนนั้นพอตกดึกอากาศเย็นหนาวมากจึงก่อไฟที่เตาผิง ลุกขึ้นก่อไฟที่เตาถึง3 ครั้งเพราะนอนไม่ใคร่หลับเนื่องจากอากาศเย็น มาเคลิ้มหลับเอาตอนเกือบสว่างแล้ว ประมาณว่า หลับไปได้2 ชั่วโมงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็สว่างแล้ว ได้ยินเสียงคนพูดกันจึงมองลงไปข้างล่าง เห็นพวกหาบของ 2-3 คน วางหาบไว้แล้วนั่งคุยกันอยู่ จึงลงไปถามด้วยความว่าจะไปพะเยา จึงถามเขาว่าจากนี้ไปข้างหน้าจะมีหมู่บ้านบ้างไหม ได้รับคำตอบว่า มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งจากนี้ไป3 ชั่วโมงอยู่ซ้ายมือ เมื่อได้รับคำบอกเล่าเช่นนั้น จึงรีบเก็บบริขารออกเดินทางหมายว่า จะไปบิณฑบาตฉันข้างหน้า เดินมาจนเมื่อยอ่อนก็ไม่พบหมู่บ้านดังกล่าว เวลาก็สายมากแล้วรู้สึกหิวเป็นกำลัง เดินต่อไปอีกพักใหญ่ มีหญิง3 คน หาบของสวนทางมาจึงถามว่า จากนี้ไปถึงหมู่บ้านข้างหน้า จะต้องเดินทางอีกเท่าไหร่ หญิงทั้งสามตอบว่า หมู่บ้านข้างหน้า จากนี้ไป จะต้องเดินถึงเย็นถึงจะถึง จึงพูดว่าเมื่อเช้าพบพวกหาบเขาบอกว่าหมู่บ้านข้างหน้าเดิน3 ชั่วโมงถึงนี่ เดินมาจนสายขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่พบหมู่บ้านดังกล่าวเลย ได้รับคำตอบว่าหมู่บ้านดังกล่าวนั้นท่านผ่านมาแล้ว หญิงทั้งสามถามว่า พระคุณเจ้าฉันจังหันแล้วหรือยัง จึงบอกไปตามตรงว่ายังไม่ได้ฉัน ครั้งแรกกะว่า จะมาฉันที่หมู่บ้านดังกล่าว โยมก็บอกว่าผ่านมาแล้ว จะไปฉันข้างหน้าโยมก็บอกว่าเย็น จึงจะเดินไปถึง วันนี้เห็นจะไม่ได้ฉันแน่ หญิงทั้งสามจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นพวกดิฉัน ขอนิมนต์พระคุณเจ้าฉันจังหันก่อน ไม่เป็นไรข้าวพวกดิฉันมีอยู่วันนี้ เป็นลาภของพวกดิฉัน นิมนต์ฉันให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงพวกดิฉัน พวกดิฉันจะกลับบ้านไม่เป็นไร ว่าแล้วทั้งสามคน รีบจัดแจงจัดหาอาหารมาถวาย มีข้าวเหนียวกับน้ำอ้อยงบ เมื่อรับประเคนแล้วจึงฉันเต็มที่เพราะรู้สึกหิวมาก ฉันเสร็จแล้วจึงอนุโมทนาให้พร ทั้งสามคน ดูมีอาการว่าร่าเริงดีใจมาก ที่ได้ทำบุญ เมื่อให้พรเสร็จแล้วจึงกล่าวคำอำลาผู้มีใจอารีทั้งสามเดินทางต่อไป พอตกเย็นก็ถึงหมู่บ้านตามคำบอกเล่าของหญิงทั้งสามนั้นจริงๆ เข้าไปขอพักวัดประจำหมู่บ้านนั้น ท่านเจ้าอาวาสก็มีอัธยาศัยต้อนรับอย่างดี ท่านถามว่าเมื่อคืนนี้นอนที่ไหน เรียนท่านไปว่า นอนพักอยู่ศาลากลางป่า ท่านแสดงความตื่นเต้นกล่าวว่า ศาลากลางป่านั้น อย่าว่าแต่พักคนเดียวเลย ให้ผมไปพักสัก100 คนก็ไม่กล้าพัก เมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แมวป่ามันไม่มาเยี่ยมบ้างหรือท่านถาม จึงเรียนท่านว่าได้ยินเสียงมันร้องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เห็นมันเข้ามาใกล้ มันคงหากินของมันตามภาษาของสัตว์ป่า พักอยู่ที่วัดนั้น2 วัน พอมีกำลังดีแล้ว จึงบอกลาท่านเจ้าอาวาสเดินทางต่อไป หลวงปู่แหวนเล่าว่า ท่านเดินทางเที่ยวไปเช่นนั้น ได้พบเห็นของแปลกๆดีๆเช่น บางหมู่บ้านเวลาไปบิณฑบาตได้ข้าวกับเกลือก็มี ได้ข้าวกับผักก็มี ถามพวกชาวบ้านเขาว่าไม่มีพริกหรือ จึงใส่บาตรเอาข้าวเอาเกลือเอาผักมาใส่ ไม่เห็นมีพริกเลยเขาบอกว่าไม่มี ถามเขาว่าเมื่อไม่มีทำไมไม่ปลูกบ้างล่ะ เขาตอบว่ามันเป็นการลำบาก ท่านเล่าว่าพวกประชาชนในหมู่บ้านเช่นนั้นกินอยู่กันอย่างง่ายๆตามธรรมชาติไม่มีการดัดแปลงพวกที่มีข้าวมีเกลือก็กินกันไปพวกที่มีข้าวมีผักก็กินกันไป จะต้มจะแจงแบบพวกเราทำไม่เป็น พวกพริกมะเขือหรือผักต่างๆถ้าเขาปลูกแบบพวกเรากินไม่หมดเพราะดินเขาดีแต่นี่เขาไม่ทำกัน เขากล่าวว่า ลำบากยุ่งยากต้องถากต้องถาง